แต่ว่านี่ก็ผ่านมาหลายสงกรานต์แล้วตั้งแต่สงกรานต์ที่แล้วสงกรานต์นี้แล้วก็ปีนี้ก็จะเลือกตั้งใหม่แล้ว
พี่ไม่กลับบ้านกันเหรอ
เราผ่านสงกรานต์นู้นสงกรานต์นี้สงกรานต์ต่อไปแล้วก็จะเลือกตั้งกันใหม่แล้วด้วย
อ่า
เราจะเมื่อไหร่เราจะมีแฟน
เรายังไม่รีบยังไม่รีบ
ผมอะแบบรู้ว่าเขาชอบแบบไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เขา
มันอยู่ที่เขาเขาจะเลือกหรือเปล่า
เขาแบบต้องถูกใจเขา
อ่า
เออแบบไหนคนเขาจะได้เขียนถูก
เฮ้ยเฮ้ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมตอบให้เดี๋ยวผมตอบให้ อย่าไปถามมัน
แป๊บนึงทำไมเราไม่ไว้ใจเพื่อนเราอ่ะ
บ้าเพื่อนผมไว้ใจไม่ได้
ดูมือเราดิเราเลิกรักนะพี่เกด
<laughs> ไม่มีไม่มีครับ
เอาแบบไหนที่เราชอบ
ก็ อ๋อก็เข้าใจเราแล้วก็อยู่เราได้ง่ายๆสบายๆเป็นคนแบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำไมครับทำไมตอนนี้เราถึงยังเลือกที่จะแบบอยู่คนเดียวทำไมเราถึงยังคิดว่าเอ๊ะเรายังไม่มีใครดีกว่า
อืมกลับบ้านไปได้แล้ว
ไม่อยากถามแทนใจ
อ๋อ
ทำไมครับเราถึงทำไมเราถึงแบบว่ายังคิดว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวก่อนดีกว่าแล้วทำไมเราถึงยังไม่มีใครทำไมคิดว่าอยู่คนเดียวมันดีกว่ายังไงครับ
ผม คือผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผมอะทำงานเยอะไงแล้วแบบต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้มีเวลาให้ใครถ้าเกิดว่า จะต้องมีเวลาให้ใครสักคนหนึ่งอะเราจะต้องพร้อมจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งดีกว่า
ทำไมเราไม่เลือกที่จะรับงานน้อยลงแล้วก็แบบเพื่อมีใครสักคนครับ
เออเอาเร็วตอบ อ่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ อ้าวก็ตอนนี้ที่ช่องให้ถ่ายละครไงก็เลยแบบว่าเออต้องถ่ายละครก่อน
ไม่แต่ที่ผ่านมาเราก็มีงานทำเราก็มีแฟนนะ
อุ้ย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  ก็เรียกว่าแล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะเออ
อ๋อ
ยังเอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้จากคำถามนี่แหละ
อ่า
สมมติว่าถ้าเกิดว่าผมบอยปกรณ์เนี่ยนะครับไปบอกที่ช่องให้ว่าเอ้ย
กลับบ้านได้แล้ว
เดี๋ยว พี่ๆครับสงสารคุณเกสดิคุณเกสแบบละครเยอะไม่มีแฟนเลยแบบเดี๋ยวส่งละครให้คุณเกสปีละเรื่องพอจะได้มีแฟนเอาไหมฮะ
ไม่เอาอยากทำงานครับผม
คุณแม่คุณเนี่ยเคยเจอคุณแม่ผมอะ
เฮ้ยคุณ ไอ้นี่นักข่าวสำนักไหนเนี่ย คุณสำนักไหนเนี่ย
แม่คุณเนี่ยเคยเดินเจอคุณแม่ผมเนี่ยเขาคุยกันนะว่าอยากมีลูกสะใภ้อะ
อยากให้พี่เกดยืนยันตรงนี้ว่ามันจริงไหม จริงไหม
ตอนนั้นอะผมอะยังไม่มีตอนนี้ผมมีไปแล้ว
อ่ะคำถามแรกคือจริงไหมที่แม่ถาม
มันเป็นเรื่องจริงครับผม
เออ
ใช่วันนี้ผมกับแม่ก็ต้องคุยกันอยู่ว่าแบบเออยังไงว่าแม่อยากให้มีเมื่อไหร่ลูกพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็ตามใจเรา
อ่า
อ่าใช่
แล้วพอแม่ถามบ่อยๆเราแบบว่ามีแบบยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่ยังโทรหาแม่ทิพย์ไหม
ไม่ไม่ได้โทรแต่แม่เขาอะเคยโทรหาผมด้วยเออ
ยังไง
จริงเหรอ
แม่เอา
เออจริง
มาแล้ว
จริง
มาแล้วมันมาแล้วตรงนี้มันได้แล้ว